สวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้นะครับ จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับขอบคุณนะครับคุณ โสพิญญานะครับคุณอาซันคุณรัตนาคุณสุพจน์ แล้วก็ คุณกมลรัตน์แล้วก็คุณบุญรัตน์นะครับ ท่านใดนะครับสนใจอย่าลืมสั่งซื้อสมุนไพรนะครับ ของเราได้นะครับ ผู้ชายทานได้ผู้หญิงทานดีนะครับ สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับวันนี้เราส่งของเรียบร้อยแล้วขอให้ลูกค้าที่สั่งซื้อสมุนไพรของเราไปทานขอให้สุขภาพดีอาการดีขึ้นและก็หายตามลำดับนะครับ สนใจอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ คุณมีอาการอย่างไงนะครับไม่ว่าจะเป็น หัวริดสีดวงนะครับมีเลือดออกนะครับหรือว่าริดสีดวงนะครับทวารนะครับพวกไส้เลื่อนนะครับ ทานได้หมดนะครับ อย่าลืมนะครับมดลูกหย่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับของทุกคนนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับ พวกมดลูกหย่อนนะครับพวกตกขาวอย่างนี้นะครับ กระบังลมหย่อนนะครับ ทานได้นะครับ อย่าลืมนะครับมดลูกต่ำนะครับ มีลูกยากอยากมีลูกปัญหาวัยทองนะครับสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับที่084นะครับ0847492667นะครับคุณแม่หลังคลอดนะครับช่วยขับน้ำคาวปลานะครับพวกอวัยวะอุ้งเชิงกรานหรือกระบังลมหย่อนนะครับทานดีมากนะครับสมุนไพรของเรานะครับแล้วก็ปวดท้องน้อยอาการปวดท้องน้อยนะครับพวกนี้สาเหตุปัญหาวิธีนะครับป้องกันรักษาพวกมดลูกโตนะครับก็สามารถทานได้นะครับ นอกจาก สรรพคุณหลักๆนะครับ สมุนไพรของเรานี้นะครับนอกจากที่ผมกล่าวมาก็จะมีช่วยรักษาอาการมดลูกทรุดตัวหรือมดลูกต่ำนะครับได้เป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ช่วยกระชับหน้าท้องที่หย่อนคล้อยนะครับหลังคลอดบุตรนะครับตรงนี้ดีมากๆแล้วก็ช่วยนะครับ ให้กล้ามเนื้อนะครับกระชับขึ้นนะครับ ช่วยกระชับช่องคลอดภายในของสตรีช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นนะครับช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากช่องคลอดนะครับหรือในมดลูกนะครับแล้วก็ช่วยรักษาพวกซีสต์เนื้องอกภายในช่องคลอดได้นะครับทำให้ฝ่อตัวนะครับทานแล้วทำให้ฝ่อตัวลงนะครับแล้วก็ช่วยดับกลิ่นนะครับภายในช่องคลอดของสตรีให้ลดลงหรือหายไปนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มน้ำหล่อลื่นในช่องคลอดของสตรีนะครับ ช่วยรักษาอาการหน่วงเสียวของมดลูกหรืออาการเจ็บท้องน้อยนะครับเป็นประจำให้ดีขึ้นนะครับช่วยแก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับช่วยรักษาอาการปวดท้องระหว่างมีประจำเดือนหรืออาการปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับให้มีอาการดีขึ้นและก็หายนะครับตามลำดับ นะครับของการทานนะครับระยะเวลานะครับแล้วก็ช่วยแก้อาการตกขาวในสตรีทำให้อาการดีขึ้นและก็หายตามลำดับ อาการตกขาวก็จะมีหลายตกขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นตกขาว ระยะสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับมีเป็นสีสีไปนะครับสามารถทานได้แล้วก็ทำให้สตรีนะครับมีอารมณ์ทางเพศที่สมบูรณ์ทำให้อารมณ์ทางเพศขาดหายไปสามารถทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะครับอันนี้นะครับแล้วก็ช่วยรักษาโรคไส้เลื่อนนะครับแล้วก็ลดอาการร้อนวูบวาบในสตรีวัยทองหรือผู้ชายวัยทองก็ทานได้ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและการอักเสบต่างๆซึ่งเป็นสาเหตุความเสื่อมนะครับและความผิดปกติของเซลล์ในร่างกาย มีความปลอดภัยนะครับสำหรับสมุนไพรนะครับเนื่องจากไม่ได้ผ่านการสังเคราะห์ด้วยสารเคมีทำให้ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ สมุนไพรของเราได้มาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับอย่าลืมนะครับ เรามีวิธี การต้มนะครับ และก็นะครับ วิธีการทานนะครับ แนบเอกสารให้ลูกค้านะครับทุกครั้งนะครับเราขายอยู่นะครับนี่ชุดละ950 บาทนะครับสำหรับลูกค้าสะดวกโอนส่วนลูกค้าไม่สะดวกโอนนะครับอย่างเช่นนะครับในกรณีนี้นะครับเก็บปลายทางนะครับก็จ่าย 1,000 บาทนะครับอย่างเช่นกรณีของคุณนะครับโสพิญญานะครับอันนี้เก็บปลายทางก็เพิ่ม50 บาทเป็น 1,000 บาทแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับสนใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ติดตามกันด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดนะครับไลฟ์สดดีๆของสมุนไพรของเรานะครับอย่าลืมนะครับติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 084 749 2667 นะครับหรือท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะโทรก็ให้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ID Line 0847492667 นะครับ อย่าลืมนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสุขภาพดีนะครับรับรองนะครับเห็นผลภายในชุดแรกเท่านั้นนะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับโทรเลยนะครับอย่ามัวที่จะรอนะครับ อย่าถามคนนู้นคนนี้ปัญหาทุกปัญหาตัวของคุณนะครับสามารถบอกได้ว่าตัวคุณปวดและก็เจ็บแค่ไหนเราอย่าไปมัวถามคนอื่นเลยนะครับอยากหายก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวของคุณเองนะครับปัญหาของคุณก็คือปัญหาของเรานะครับอย่าลืมสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากหายไวๆสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีครับ